สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาได้เจอกับพ่อค้ารับซื้อของเก่านะคะ เขามีอาชีพค้าขายของเก่านะคะ มาเห็นว่าเป็นอาชีพที่สร้างเงินได้ดีเลยละค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เราไปดูกันก่อนนะคะ ไปเลย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีพ่อค้าค่ะ ไม่ใช่พนักงานพ่อค้านะคะ
พ่อค้ากับแม่ค้า
พ่อค้านะคะ พ่อค้ากับแม่ค้าคนน่ารักนะคะ มาซื้อของเก่านะคะ อย่าดูถูกอาชีพนี้นะคะ พี่น้อง อย่าดูถูกอาชีพนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนค้าคนขายได้อย่างงดงามเลยล่ะค่ะ เจ้านี้นะคะ พี่เพชรของเรานี่นะคะ เขาค้าขายอาชีพนี้นะคะ
สิบปีกี่ปีแล้วนะเพชร
จนมี อ่าอ่าพี่เพชรคะพี่เพชรอ่าขายของขายขายของเก่านี่ค้าขายของเก่านี่มากี่ปีแล้วคะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีค่ะ มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการคัดแยกเอ่อของรีไซเคิลเป็นอย่างดีนะคะสามารถเก็บเงินซื้อที่ปลูกบ้านได้หลายไร่เลยนะคะ อย่าอย่าดูถูกอาชีพนี้เด็ดขาดเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเปื้อนหน่อย ดูมอมแมมหน่อย แต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริตและก็สร้างรายได้ให้กับคนคนค้าคนขายได้อย่างดีเลยละค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องศึกษานะคะ ศึกษาวิธีคัดแยกนะคะ ของบางอย่างมีราคาสูง ของบางอย่างมีราคาต่ำนะคะ ก็ต้องคัดแยกออกจากกันให้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะพี่เพชรอนุญาตแล้วนะคะ ว่าให้ถ่ายได้ พี่เพชรบอกว่าพี่เพชรรูปหล่อถ่ายได้ <laughs> พี่เพชรน่ารักค่ะ <laughs> ถ้าใครสนใจอาชีพนี้นะคะ ก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการลดโลกร้อนด้วยนะคะ ลดโลกร้อนน่ะพูดไม่ถูก <laughs> เป็นการลดโรคโลกร้อนด้วยนะคะ ลอลิงรอเรือพันกันชุลมุนเลยค่ะตอนนี้ เห็นไหมคะ กล่องขวดต่างๆก็ใส่กล่องนะคะ ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าขายเป็น ขวดแก้วนะคะก็จะได้ราคาถูกลงค่ะแต่ถ้าใส่กล่องเข้าไปเหมือนเดิมนะคะก็จะได้ราคาสูงขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะ สนใจกันไหมคะลองทำดูนะคะอาจเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างเงินให้คุณได้ก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ